ยามเที่ยงนะคะ ตอนนี้สาวฝนก็อยู่สวนกระเจี๊ยบค่ะ อยู่สวนกระเจี๊ยบ อยู่ทุ่งนานี่แหละค่ะ ก็ทยอยเก็บตากไว้ ต้มกินนะคะ ฝนก็จะทยอยเก็บตากไว้ต้มกินค่ะ สวัสดียามเที่ยงนะคะ ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังคะ เก็บกระเจี๊ยบค่ะ เก็บไว้ต้มนะคะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ เก็บไว้ตากแดดไปต้มกินค่ะ ต้มกินทุกวันค่ะ เด็กๆก็ชอบค่ะ ปลูกเยอะอยู่นะ ข้างหลังมันก็ปลูก นี่ค่ะ มันก็พอเก็บแล้วค่ะ ใช้แรงเยอะนะถั่วจะได้ตำถั่วกินแล้วนี่ กำลังออกลูกค่ะ ถั่ว เขาเรียกอะไรนะ ถั่วปี สีม่วง นี่ไงค่ะ นี่ค่ะ ถั่วปีสีม่วง ไปเข้าสวนเขาได้ไงเนี่ย ต้องเอากลับมาคืนค่ะ ไปสวนคนอื่นเขา ก็พอตำแล้วเนาะ อันนี้ก็เล็กอยู่เนาะ ถั่วสีม่วงค่ะ ฝนก็จะเก็บไปตำ ตำแซ่บๆเนาะ เก็บถั่วค่ะ ถั่วก็ได้ประมาณนี้แหละ ตำนิดเดียวเนาะ <laughs> ตำนิดเดียวก็อร่อยมั้ง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย